สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะไม้มงคลที่เราปลูกไว้ตรงประตูทางเข้าบ้านค่ะที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือ กวักมรกตค่ะเราจะทำการปลูกไว้ทางเข้าบ้านนะคะแบบนี้ ซึ่งกวักมรกตนะคะเป็นไม้มงคลที่สามารถอยู่ในร่มได้ช่วยฟอกอากาศแล้วก็ยังเป็นไม้ที่เชื่อกันว่าเรียกโชคลาภเข้ามาในบ้านด้วยค่ะดาวก็ปลูกไว้ที่ทางเข้านะคะทางข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะข้างหน้าเป็นกวักมรกตเขียวนะคะข้างหลังเนี่ยก็เป็นกวักมรกตดำค่ะ และกวักมรกตดำนะคะที่เราปลูกไว้เนี่ยเขาแทงก้านมาใหม่ค่ะ ที่เห็นสีเขียวๆนะคะคือก้านใหม่เดี๋ยวพอเขาแก่เขาก็จะดำค่ะและก้านใหม่ของเขาเนี่ยออกมาสิบเก้าใบนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูความเชื่อนะคะในการ ขอโชคลาภกับกวักมรกตที่ออกสิบเก้าใบกันค่ะ และนี่นะคะหลังจากที่เรานับแล้วนะกวักมรกตดาวค่ะก้านที่ออกมาใหม่อันนี้นะคะมีสิบเก้าใบค่ะนับให้ดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า วันนี้ดาวก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการขอพรนะคะกวักมรกตให้เราเนี่ยร่ำรวยร่ำรวยนะคะมีโชคดีเข้ามานะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยค่ะ และนี่นะคะดาวก็ไปหาด้ายแดงมาค่ะท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบว่าเป็นริบบิ้นแดงก็ได้ด้ายแดงก็ได้นะคะดาวหาแดงได้แค่นี้แหละ ออกจะสีชมพูนิดนึงไม่เป็นไรนะคะก็คือด้ายแดงเหมือนกันก็ ก่อนจะที่เราจะเอาไปผูกขอพรนะคะเราก็จะ ท่องคาถาขอโชคลาภนะคะขอให้เราร่ำรวยร่ำรวยนะคะก็วันนี้นะคะเราก็มีอีกคาถาหนึ่งมาบอกกันนะคะเดี๋ยวมาดูคาถาที่เราจะมาบอกกันวันนี้นะคะในการขอพรขอโชคขอลาภกับกวักมรกตค่ะ ก่อนอื่นนะคะไหว้ก่อนตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพระมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาโหหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิ สาธุนะคะก็คือขอพรขอให้เราร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคลาภเข้ามานะคะขอให้กวักเงินกวักทองเข้ามา ขอให้ร่ำรวย เงินทองอย่าได้ขาดมือนะคะนี่ อันนี้ก็ผูกไปเลยค่ะ สำหรับการผูกนะคะ บางคนก็ผูกด้านล่างของก้านแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะผูกด้านบนของก้านก็แล้วแต่ความสะดวกได้เลยค่ะ สำหรับดาวนะคะ ดาวก็ผูกด้านล่างของก้านแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะของการที่ว่ากวักมรกตที่บ้านเราเนี่ยออก สิบเก้า ใบหรือว่าออก ยี่สิบเอ็ด ใบค่ะ อันนี้ก็เคยออก สิบเก้า ใบนะคะ แต่ว่าเราตัดใบเขาเนี่ยกิ่งเขาแก่แล้วนะคะ ก็ตัดเอาไปชำค่ะ และนี่ก็เป็นความเชื่อนะคะของแต่ละบุคคลค่ะ การได้โชคลาภหรือว่ามีเงินมีทองเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามีเสมอไปนะคะ เป็นความสุขทางใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ